โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ได้รับการประสานว่ามีผู้ป่วยหญิงที่ครบกำหนดคลอด 39 สัปดาห์ และมีอาการปวดท้องรุนแรงจากการที่มดลูกหดตัว เริ่มจะมีอาการว่าจะใกล้ถึงเวลาคลอดครับ แต่จากการตรวจพบว่าผู้ป่วยรายนี้มีการติดเชื้อ Covid -19 ทำให้ทางโรงพยาบาลต้องมีการพยายามที่จะ จัดการเรื่องการผ่าตัดคลอดให้มีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยสูงสุดครับ
การผ่าตัดครั้งนี้ วิสัญญีแพทย์เลือกเทคนิคการฉีดยาชาเข้าสันหลัง หรือทางชาวบ้านอาจจะเรียกว่าการบล็อกหลัง วิธีนี้ทำให้ผู้ป่วยไม่เจ็บปวดระหว่างการผ่าตัด ไม่รบกวนการหายใจ ไม่ทำให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อ อีกทั้งลูกจะไม่ต้องรับยาสลบทำให้เด็กเกิดมาหายใจได้ปกติร้องเสียงดัง ก็จะทำให้เกิดการปลอดภัยทั้งผู้ป่วย ลูกและบุคลากรที่ให้การดูแล
ในช่วงการระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัสในวงกว้าง เช่นในปัจจุบันนี้ครับ ประชากร กลุ่มหนึ่งที่สำคัญที่ได้รับผลกระทบจากการที่เป็นผู้ติดเชื้อโดยตรง ก็ได้แก่ สตรีมีครรภ์ทั้งหลาย ผู้ดูแลจำเป็นต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของทั้งสองชีวิตนะครับ คือทั้งของคุณแม่เอง และก็ของลูกในครรภ์เพราะฉะนั้นก็เป็นความท้าทายอีกครั้งหนึ่งครับของบุคลากรทางการแพทย์ที่ดูแลสตรีมีครรภ์ในช่วงที่มีการระบาดของเชื้อโควิดนี้ โดยมีเป้าหมายนะครับในการที่นอกจากจะเป็นเป้าหมายปกติของทางสูติกรรมแล้ว คือเพื่อให้ลูกเกิดรอดแม่ปลอดภัย แต่ยังต้องคำนึงถึงการจำกัดการแพร่กระจายของเชื้อจากมารดาสู่ทารกนะครับ และก็จากผู้ป่วย สู่บุคลากรทางการแพทย์
สำหรับของการดูแลของทารกนะคะที่คลอดจากคุณแม่ที่ติดเชื้อหรือว่าสงสัยการติดเชื้อโควิดนะคะเราก็จะมีทีมเข้าไปดูแลเด็กตั้งแต่อยู่ในห้องคลอดนะคะแล้วก็ จะเคลื่อนย้ายเด็กเนี่ยมายัง cohort ward นะคะแล้วเราก็จะมีการมอนิเตอร์เด็กนะคะที่อยู่ในห้องโดยการที่จะมีจอเนี่ยขึ้นอยู่ที่ Nurse Station นะคะ สำหรับโอกาสที่เด็กจะติดเชื้อจากคุณแม่ตั้งแต่อยู่ในครรภ์เนี่ยน้อยมากนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราก็จะมีการเฝ้าระวังแล้วก็สังเกตอาการของเด็กทารกอย่างใกล้ชิด ถ้าเมื่อไหร่ที่เด็กมีอาการ เราก็จะมีการให้การรักษานะคะ แล้วก็น่าจะต้องย้ายเด็กไปที่วอร์ดที่ดูแลผู้ป่วยโควิดต่อไปค่ะ
ก็ในส่วนของห้องผ่าตัดนะคะ เราก็มีการดูแลผู้ป่วยเป็นอย่างดี ทั้งก่อนผ่าตัดขณะผ่าตัดแล้วก็หลังผ่าตัดค่ะ ในส่วนของก่อนผ่าตัดเราก็จะมีการประสานงานกับทุกฝ่ายนะคะ ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น หน่วยบริการลิฟต์นะคะ หน่วยประสานงานยามต่างๆ เมื่อคนไข้เข้ามาถึงห้องผ่าตัดนะคะ เราก็จะมีการเตรียมห้องผ่าตัด สำหรับการผ่าตัดนี้โดยเฉพาะนะคะ มีการเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือ แล้วก็มีการทำความสะอาด เครื่องมือที่ใช้แล้วเป็นอย่างดีนะคะ หลังจากผู้ป่วยผ่าตัดเสร็จแล้ว เราจะมีการดูแลผู้ป่วยโดยหน่วยของห้องพักฟื้นนะคะ ดูแลผู้ป่วยเป็นอย่างดีเช่นกัน
ในนามของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ขอขอบพระคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับที่ได้ร่วมแรงร่วมใจให้การผ่าตัดคลอดครั้งนี้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยและปลอดภัยทั้งผู้ป่วยเด็กที่ออกมาและบุคลากรที่ทำงานพวกเราจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เพื่อบริการประชาชนให้เกิดความปลอดภัยสูงที่สุดนะครับและเราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ